สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ องุ่นจ้า องุ่นกับชีส องุ่นกับชีสกินแล้วเข้ากันดีจ้ะ กลิ่นชีสก็จะไม่มีจ้ะ หลายๆคนอาจจะ เห็นฝรั่งกินแล้วบอกเหม็นเนาะ เหม็นบางคนแอบเอาของสามีทิ้งจ้ะอยู่ในตู้เย็นเนาะบอกเหม็นตู้เย็นเหม็นจัง <laughs> นะ จ้ะ ถ้าเราไปงานปาร์ตี้ไปบุฟเฟ่เนาะ ของประเทศเยอรมันเราจะเห็นว่าเขาจะเอา ชีสกับองุ่นวางด้วยกันเขาจะตัดจัด <laughs> ขออภัยพูดผิดเขาจะจัดแต่งจาน จัดแต่งแบบ สวยๆไว้เขาคือเขาจะวางองุ่นวางชีสเอาไว้เนาะ แล้วก็ นั่นแหละจ้ะที่เขาว่า วางไว้ด้วยกันก็คือมันกินเข้ากันดีจ้ะเนาะบางคนสงสัยเอ๊ะทำไม ทุกครั้งที่เห็นจะเห็นองุ่นวางอยู่ที่ชีสใกล้กันจ้ะ นี่จ้ะเขาก็ จะกินด้วยกันเนาะมันก็จะได้กลิ่นไม่แรงจ้ะ ของฉันก็จะ ซื้อองุ่นสีนี่มาเพราะว่าฉันกินสีนี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยแพ้จ้ะปกติฉันจะแพ้องุ่นแพ้แบบ กินที่ไรจะไอทุกที่จ้ะองุ่นเนาะองุ่นก็จะมีสีแบบสีเขียวสีแดงสีม่วงสีดำเนาะแบบ หลายสีแล้วก็หลายแบบแบบมีเม็ด แบบไม่มีเม็ดแบบลูกใหญ่ลูกน้อยเนาะ แล้วก็ ชีสนี่ก็ มีหลายแบบเหมือนกันจะให้เลือกแล้วแต่ชอบแบบไหนก็ไป หาซื้อได้จ้ะแบบเกาด้าก็จะกลิ่นไม่แรงจากเกาด้าเนาะ สำหรับคนที่เริ่มกินอันนี้ก็เออจะ มี มะเขือเทศจ้ะเนาะใส่มะเขือเทศด้วยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์ข้างนอกจะรสชาติจะหวานจากข้างในไม่แน่ใจว่าสับปะรดหรือว่ามะม่วงหรือว่า อะไรฉันไม่ได้อ่านเนาะแกะกล่องมาเลยจ้ะฉันเห็นแต่ว่ามีอัลมอนด์ฉันก็เอามาเลย <laughs> จ้ะอันนี้จะเป็นแบบ อืม มะละกอจ้ะมันก็จะออกหวานหน่อยเนาะ สองอันนี้จะออกหวานหน่อยจ้ะ จ้ะลอง ไปหาซื้อมากินจ้ะเนาะ มีหลายแบบให้เลือก ชีส แล้วก็เวลาเราไปงานเราเห็นวางแบบนี้เราก็ไม่ต้องแปลกใจแปลกใจจ้ะเวลาเราไปงาน บุฟเฟ่งานปาร์ตี้เนาะจ้ะเนาะ จ้า เอามาแนะนำกันลองหาชิมกันจ้ะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปสวัสดีจ้า